ของบางอย่างนะคะทุกคนก็เริ่มจากออนไลน์ก่อน บางอย่างก็เริ่มจากออฟไลน์ก่อนได้ อย่างยกตัวอย่างนะคะแบรนด์หมี่กระเชเอมิลี่ใช่ไหมคะหลายคนก็น่าจะเคยเห็นเคยกินแอมสั่งกินบ่อยมาก เกิน 20 ครั้งอะที่สั่งของเขา ซึ่งเขาเริ่มจากการเป็นแบรนด์ออนไลน์ก่อนก็คือเห็นแล้วก็กด Delivery ใช่ไหมคะแล้วก็ไปซื้อ จากนั้นเขาก็ไปมี Pop up Store เนาะในห้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะคนก็เริ่มจับได้แบบที่เป็นออฟไลน์ใช่ไหมจากออนไลน์ที่เป็น Delivery แล้วก็ไปออฟไลน์ไปเจอ Pop up Store สุดท้ายก็มาทำหน้าร้าน แล้วก็มีหน้าร้านที่เราสามารถไปนั่งกินได้จริงๆนี่ก็เป็นออฟไลน์แบบเต็มตัว คุณเห็นไหมคะว่าบางอย่างอะเริ่มจากออนไลน์ก่อน แล้วก็ค่อยไปเป็นออฟไลน์ก็ได้ บางอย่างก็มีหน้าร้านก่อน แล้วก็ค่อยไปเริ่มขายออนไลน์ก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำพร้อมกัน สามารถทำไปเป็น step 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 อย่างเงี้ยได้ แต่หนึ่งในสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือ ลูกค้าของคุณเนี่ยมีทั้งออฟไลน์แล้วก็มีทั้งออนไลน์ บางคนชอบนั่งร้าน บางคนชอบสั่ง Delivery มากินอย่างเงี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราในฐานะของคนเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเลือกว่าเราจะขายที่ไหนหรือไม่ขายที่ไหนเนาะหน้าที่ของเราก็คือ ลูกค้าเรามีอยู่ทุกที่ คุณจงขายทุกที่ขายให้ดีทุกทางค่ะ อันนั้นดีที่สุดจะออนไลน์หรือออฟไลน์ก็โฟกัสทั้งคู่ค่ะ